ต้อนรับกลับเข้าสู่คอคนรักรถนะครับคือที่เราเอาใจคนที่รักรถโบราณกันทั้งนั้นเลยอยู่กับพีเคคุณนานาแล้วก็คุณอรรถวิทย์ด้วยนั่นเองนะครับ
คุณอรรถวิทย์เริ่มที่จะสนใจเรื่องรถโบราณตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มตอนหาเงินได้ครับ
อื
ก็ตอนประมาณ
ม
17 ก็เริ่มหาเงินตอน 17 แล้วก็
ค่ะ
จริงๆตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่ค่อยซื้อการ์ตูนซื้อหนังสือที่เขาเรียกว่า Sport and Classic Car Magazine ก็เก็บตังค์เล่มมา100
อ๋อ
กว่าบาทก็นั่งอ่านอะไรเงี้ยครับเราคิดว่ามันไม่มีในเมืองไทย
อืม
สุดท้ายแล้วอ้าวเฮ้ยเจอ ก็เลยสนใจก็เลยเริ่มค่อยๆเก็บ
คือรถใหม่ไปดูที่ศูนย์ที่ dealer ได้รถโบราณนี่เขาจะรู้ได้ไงว่าใครขายใครปล่อย
อ่าฮะ
ดวงชะตาฟ้าลิขิต
โอ้โห
ไปเจอเลยเพราะว่าโดยมากแล้วเวลาหารถเก่าเนี่ยก็ต้องไปเดินก็ต้องไปเช่นถนนพหลโยธิน หรือว่าอินทามระที่เป็นบ้านย่านเก่าๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างในเขตพญาไทเนี่ยเยอะเลย
ครับ
วิธีการง่ายๆครับก็ถ้าเราลังเลเราก็ขึ้นรถกระบะครับ <laughs> เพราะว่ามันจะพ้นรั้ว
อืม
ก็เห็นตลอดแต่ว่าเพื่อนต้องบอกก่อนนะเฮ้ยแถวนี้มีรถ
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วก็อยู่บนรถกระบะเนี่ยพอเลยขึ้นไปปุ๊บก็จะเห็นนะครับ
อย่างนี้เห็นกี่คันแล้วอย่างเนี้ย
เคยเห็นแบบนี้ประมาณ3 คัน ตอนที่ไปหาเสียงเนี่ย เราก็ขึ้นรถหาเสียงใช่ไหมรถหาเสียง
ไหนทำงาน
สูงอ๋อหาเสียงไปด้วยดูรถไปด้วย
รถหาเสียงมันอยู่บนเลเวลที่สูงใช่ไหมฮะพอมันเข้าซอยปุ๊บมันก็เห็นนะครับ
อ๋อ
ก็ลงไปคุยกับเขานิดหน่อย
ช่วงหาเสียงเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราคือนอกจากหาเสียงแล้วเนี่ยเราเป็นช่วงที่เราหารถด้วยหรือเปล่าครับ เพราะเราเกาะอยู่ทางกระบะ
มัน คือมันขาดไม่ได้คือบางทีเราก็เกาะแล้วเราก็เอ๊ะบ้านนี้คือจริงๆเนี่ยเราจะต้องจดว่าในซอยที่เราไปเนี่ยมันมีเรื่องปัญหาพื้นฐานอะไรบ้างน้ำท่วมบ่อยอะไรเงี้ยเราก็ดูแถวนี้มันมีคราบน้ำติดข้างรั้วไหมก็คุยเข้าไปเรื่อย
ครับ ครับ
ดูไปก็ตามก็ต้องลอดเข้าไปอยู่แล้ว
เป็นเรื่องธรรมดาคนรักรถก็ต้องมองใช่ไหม
ก็เอาดูหน่อยบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
คำว่ารถโบราณสำหรับเราแล้วหมายความว่าอะไรครับ
อ้าว จริงๆมันมีเกณฑ์แบ่ง รถโบราณแบ่งเป็น3 ประเภทประเภทแรกเขาเรียกว่าก่อนสงครามโลก
เออแบ่งเป็นกี่ประเภทยังไงบ้าง ค่ะ
สงครามโลกที่เรียกนี่คือสงครามโลกครั้งที่ 2สงครามโลกครั้งที่2คือปี
ค่ะ
ครับ
1939 ถึงปี 1945 นะครับ
ไม่ทันด้วยครับขอโทษดีนะ
ถึงปี 1945 นะครับเวลาแบ่งเนี่ยเขาจะแบ่งรถ 1940 ขึ้นไป
ค่ะ
จนถึง 40 ถึงปี 1955 ไอ้
ครับ
40 ขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ารถก่อนสงคราม
ก่อนสงคราม
อ่า
แล้วก็ 40 ถึง 55 เนี่ยเขาเรียกหลังสงคราม
อืม
แล้วก็ 55 จนถึงรถที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไปเรียกว่ารถคลาสสิก ที่สงครามโลกครั้งที่2เป็นตัวแบ่งนี่เพราะว่า
อืม
เทคโนโลยีเปลี่ยนมากในยุคนั้น
ค่ะ
เริ่มเอาแอโรไดนามิกเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
การดีไซน์รถให้ง่ายขึ้นและเป็นชิ้นเดียวมีมากขึ้น
อืม
อ๋อมีก่อนสงครามหลังสงครามและคลาสสิกแสดงที่บอกว่ารถคลาสสิกทั้งหลายนี่คือรถที่อยู่ในช่วงนั้นหลังสงครามทั้งนั้น
หลังสงครามแล้วก็คลาสสิก ใช่ครับถ้าบอกคลาสสิกจะเป็นหลังสงครามหมดเลย
อ๋อ
ก็คืออายุน้อยกว่าหลังสงคราม
แต่วันนี้ที่นำมาให้เราชาวคอคนนรกได้ชมกันในสตูดิโอมี2คันด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มที่คันเทานี้ก่อน
คัน Triumph นี้พิเศษยังไงครับ Triumph Roadster 1,800 พิเศษยังไงครับ
ครับ วันนี้เขาเรียกว่ารถ
ค่ะ
roadster ถ้าเป็นรถที่เป็นมีที่นั่งหลังเนี่ยเขาเรียก tourer สองคันเปิดประตูเขาเรียก tourer นะครับแต่ถ้ามีเฉพาะ2ที่นั่งเนี่ยเป็น
ก็เป็น roadster
roadster แต่คันนี้พิเศษคือว่าเป็น roadster ที่พกแม่ยายไปด้วย
เพราะว่า
ฮะ
เพราะมีที่นั่งหลังอีก2ที่ครับ
อันนี้อ๋อตัวนี้เก็บแม่ยายเหรอครับ
อ๋อ
ครับจริงๆเนี่ยคำพูดนี้เป็นคำพูดของฝรั่งเขาไม่ใช่ของเรานะครับ
ค่ะ
เขาก็จริงๆมันเป็น dickey seat หรือมันมีฉายานามว่าเป็นที่นั่งแม่ยายเพราะตรงนี้เนี่ยมันนอกจากว่ามันจะเป็นที่ ฝากระโปรงท้ายกระโปรงรถแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันยังสามารถที่นั่งได้อีกด้วยจริงๆถ้าเราปิดลงมาเนี่ยมันก็นี่ฮะเราก็พับเบาะได้นะครับ
ก็สามารถใส่เอนั่นได้เหมือนกัน
เราพับเบาะได้ครับเอาช่วยกันทำมาหากินนะครับคุณพีเคครับ
ได้ครับได้ครับเนี่ยหมุนนี้เลยนะ
ครับ อย่างนี้นะครับปิดมานะครับมันก็จะเป็นฝากระโปรงรถครับ
ปั๊บ นาระวัง
อ๋อ
โอ้
ก็เป็น roadster ของจริงมี 2ที่นั่ง
ครับ มีสองที่นั่ง
แต่พอแบบว่าแม่ยายบอกอุ้ยไม่ได้ไปกัน2คนไม่ได้ไปด้วย เปิดเลย
จะไปด้วยก็เปิดเลยครับ
ใช่แล้วก็
แล้วก็ อ้าวเฮ้ยแม่ยายไม่ไป
ห่างขึ้น
อ้าวนี่นะครับก็
แล้วก็ไขล็อกตรงนี้
ไขล็อกนี้ครับล็อกไว้แล้วก็มาเป็นตรงนี้เป็นที่บังลม
แล้วถ้าหมั่นไส้แม่ยายก็แกล้งปลดล็อกนี้กระแทกเข้าดั้งจมูก
ไม่แต่ว่า
นี่พูดอย่างนี้ถึงไม่มีสักที
แหม
ในโลกมีกี่คันคะคันนี้
นี่ ในโลกเท่าที่ลงทะเบียนในคลับของ1,800 Roadster นะครับมีไม่ถึง100คัน
ค่ะ นี่1 ใน 100 นะ
ที่เราสัมผัสอยู่นี้คือ1 ใน 100และไม่น่าเชื่อนะครับหนึ่งนั้นอยู่ที่เมืองไทยและเมืองไทยมีอีกคันทราบไหมครับ
คันเดียวครับ
นี่
แน่นอน
โอ้โหพิเศษขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะอ่ะ
ใช่ โอ้ยเสียงหอมหวานทีเดียว
เห็นไหมครับ และแล้วก็ไม่ทำให้หน้าแตกนะครับคือสตาร์ทติด
คือปกติจะหน้าแตกหรือเปล่า
<laughs>
แล้วข้างในนี่เขียน eBay
อันนี้มาจาก eBay ครับ
ของแท้เลย
หน้าปัดได้มาจาก eBay
อย่างนี้เท่าไหร่ครับสั่งจาก eBay เนี่ยต้องประมูลแข่งไหม
ประมูลแข่งครับ
ต้องยังมีคนคือยังมีคนซื้ออีก
ได้มาประมาณสักไม่กี่พันบาทครับ
ต้องไปบิดแข่งกันใช่ไหมคะ
แล้วแปลกมากเลยรถแค่รถเหลือน้อยมันไม่มีใครเอาเพราะมันไม่มีคู่
เพราะอะไรมันไม่มีมันไม่จะใส่อะไรเก๋ดีอ่ะ
และนี่ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ
อ๋ออยากดูเครื่องหน่อยครับว่าหน้าตานี่คือเครื่องเดิมป่ะครับ
เครื่องเดิมครับ
อุ้ย
ก็เป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับ
อุ้ยเดิมๆมากเลย
ไม่น่าเชื่อแบตยังเดิมอยู่เลยนะ
ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะ
เปลี่ยนแล้วนะ
<laughs> นี่คืออลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยเอามาทำยากมากเพราะว่าเวลาเชื่อมเนี่ยมันต้องใช้เครื่องเชื่อมพิเศษ
ครับ
ที่เห็นเป็นอลูมิเนียมอยู่เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย โรงงานรถยนต์เนี่ยถูกดัดแปลงเป็นโรงงานเครื่องบินแล้วพวกนี้ก็จะคือส่วนเหลือเท่านั้นแหละครับ
อ๋อเอาส่วนเหลือของเครื่องบินมาทำ
ครับก็จะเป็นรถหลังสงครามโลกเนี่ยคุณพีเคคุณนายก็จะเห็นชิ้นส่วนของอลูมิเนียมมากขึ้นบนรถครับ
ค่ะ
คันนี้นะฮะคันนี้สาวๆจะกรี๊ดกราซะหน่อยนะครับคันนี้คือจากัว
คันนี้คือจากัว E-Type เขาเรียกว่าอย่างนี้ครับเขาเรียกว่ายี่ห้อจากัวรุ่น XKE
XKE
แต่คนก็จะเรียกเขาว่า E-Type ก็คือ Type ชนิด E
ครับ
ปี 1964 ก็
อันนี้2เก้าอี้ก็คือ roadster เหมือนกันนี่โรสแห่ความรู้ใหม่นี่คือ
Roadster เหมือนกัน
roadster เหมือนกัน
ครับ
คันนี้โอเคนอกจากมันสวยเพรียวเป็นรถสปอร์ตแล้วมันเจ๋งยังไงบ้าง
มันเป็นรถที่1 ใน 3 ในนิวยอร์กมีพิพิธภัณฑ์ดีไซน์อยู่ แล้วเขาก็เอางานดีไซน์ทุกอย่างเสื้อผ้าแต่ละยุคแต่ละสมัยเข้าไปใส่
ครับ
คราวนี้รถยนต์ในนั้นมีอยู่3คัน
ค่ะ
นะครับหนึ่งใน3คันก็เป็นเจ้าจากัวอีไทป์ซึ่งเป็นตัวแทนในยุคประมาณยุคคลาสสิกหรือยุค 60 นะครับ
โอ้
เป็นไงความรู้สึก
อุ๊ยเหมือนนั่งรถสปอร์ตอ้าวรถสปอร์ต
ก็มันสปอร์ตสิเฮ้ยแล้วทำไมช่องแอร์มันไปเป่าขาน้องอย่างนั้นล่ะครับ
ใช่แล้วถ้าเกิดน้องใส่กระโปรงล่ะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคอมเมนต์กันในหนังสือของรถรุ่นนี้ด้วยนะที่คุณนานาพูดก็มีคอมเมนต์ในหนังสือ
เหรอคะ
Classic and Sport Car Magazine ว่าในยุคนั้นเนี่ยเขาใส่มินิสเกิร์ต
ใช่ ความตั้งใจของคนผลิตรถแน่ๆเลย
และกระจกรถก็ไปได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับมันค่อนข้างจะเป็นรถเพลย์บอยนิดๆนะครับ
อ๋อ
มีคนพูดแบบนี้เหมือนกัน
โอ้
โอ้ย
ร้อนแรงของเครื่องยนต์
หลังคาปิดยากไหมครับ
หลังคาก็เป็นแมนนวลครับ
นานาช่วยหน่อยดิ
อ๋อ
โอ้ โห
เนี่ยครับแล้วก็มีตะขอเกี่ยว
โอ้เป็นแมนนวลมากเลยอ่ะ
ก็ตะขอก็จะเกี่ยว
มาเปิดฝากระโปรงของเธอคนนี้กันดีกว่าโอ้ย
เครื่องยนต์
เครื่องใหญ่กว่าคันนู้นนี่ไงแล้วตัว body เล็กกว่า shape มันดูเล็กกว่านั้น shape มันใหญ่อ่ะ
คันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถขับสบายๆแต่ตัวนี้แข่งเลยครับตัวนี้เอาไว้แข่
อ๋อตัวนี้แข่งได้
งได้ครับ
และแน่นอนนะว่าทวินนี่คือเป็นหนึ่งแรงสำคัญเลยนะสำหรับสมาคมรถโบราณ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วตอนนี้